เป็นไงบ้างครับพี่แมนครับ หลังจากซ้อมมา หก วันเต็มๆครับที่นี่
ก็โอเคครับ ผมว่าทุกคนตอนนี้ปรับ ปรับทุกอย่างได้ดีแล้วครับ ก็ก็คือตอนนี้ทุกคนก็โอเค การซ้อมการอะไร ก็รอแต่แมตช์แมตช์แข่งอย่างเดียว
เรื่องอากาศที่อากาศร้อนขนาดนี้มีปัญหาไหมครับ
อ่าผมว่า ไม่น่าจะมีนะครับ เพราะว่าเราเรามาเก็บตัวก่อน มันก็เป็นผลดีครับ เรื่องอากาศเนี่ยผมว่าทุกคนปรับได้แล้วครับ
ความฟิตของพี่แมนเองตอนนี้อยู่ในระดับไหนครับผม
ก็โอเคครับ ผมว่าตัวผมเองแล้วก็ทุกคนเนี่ยน่าจะน่าจะพร้อมเต็มร้อยแล้วครับ แต่ว่าเราก็ เหลือนิดๆหน่อยๆอีก อ่าวันสองวันก่อนแข่งก็น่าจะสมบูรณ์เต็มร้อย
ครับมีแฟนๆจากเมืองไทยแล้วก็อยู่ที่นี่จะเข้าไปดูกันเยอะเลยพี่แมนฝากถึงพวกเขาหน่อยครับผม
ก็ยังไงก็ ขอให้มามาเชียร์กันครับ มาร่วมสนุกด้วยกัน ผมว่า แมตช์นี้ก็เป็นเป็นแมตช์หนึ่งที่ที่มันแน่นอนครับยังไงก็ ช่วยเชียร์พวกเราแล้วก็สู้ไปด้วยกันครับขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณครับ